อ่ะโอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนะวันนี้กลับมาเจอกับบังเช่นเคยนะวันนี้อยู่ในเกมต้นไม้แห่งโชคลาภนะครับค่าย PG นะก่อนอื่นก่อนที่เข้ามารับชมรับฟังใช้กันกดไลค์กดแชร์กด subscribe บังก่อนเลยนะครับ วันนี้มีคนขอเกมนี้เข้ามานะทุน 1,000 นะทุกคนนะ วันนี้บังก็เลยมาจัดให้นะตรงช่วงเวลาพอดีนะ ทุน 1,000 เลยนะก็ถือว่าสูงอยู่นะ แต่ว่าตรงช่วงเวลาทุกคนมาลุ้นกันว่าจะมาหรือเปล่า เกมนี้แนะนำให้ ขยับ bet หน่อยนะทุกคนนะเพราะว่าเข้าฟรีเนี่ยมันจะ เอาไปคูณ เอา bet ที่เราเล่นนะไปคูณกับตัวคูณที่ได้นะครับอ่ะ bet 20เลยแล้วกัน เผื่อเข้าฟรีนะ <laughs> หวังฟรีไว้ก่อน หวังฟรีไว้ก่อนนะฮะ จะมาหรือเปล่านะ10บน10ที โอเคโบนัสมาให้เห็น1นะ เกมนี้ต้องได้ซองเปา3ซองนะถึงเข้าฟรีนะ โอเคมีวายมาอย่างนี้สวยๆงามๆสวยๆงามๆคูณ5ได้ใช้ อ่ะก้อนใหญ่ก้อนโตดอกแรกจัดกันมาก่อนเลยนะทุกคนนั้นได้มา473โอเคก็ถือว่าใช้ได้ แต่ประเด็นก็คือเราอยากเข้าฟรีนะทุกคน เข้าฟรีตัวคูณแน่นๆ ขอแค่ตัวคูณแน่นๆ โอเคโบนัสมา1ไม่ได้ใช้ บวกเข้าไป ไม่มา ไม่มี โอเคแต่ว่าเต็มกระดาน ถือว่าจะคุยกันได้อยู่ <laughs> คุยกันได้อยู่เพื่อน โอเคก้อนใหญ่ก้อนโตจากกันมาอีกแล้วนะทุกคนนะได้มา400นะฮะ สำหรับคนที่อยากได้ตารางกลุ่ม VP ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะเกมเดียวกันที่เดียวกันลิงก์ใต้คลิปได้เลย บอกคำเดียวเลยว่าไม่ต้องเข้าฟรีก็ยังมีคำนวณให้นะฮะ โอเคมีวาย2ช่องแวบๆวนๆเห็นไหมทุกคนเต็มกระดาษไปดอกนี้550ครับทุกคน อย่างไรต่อเนื่อง ไหลแบบต่อเนื่อง มาต่อเนื่อง ยาวๆไปเลยเพื่อนอยู่ไปยาวๆ โหแต่ว่า เอาบ้าง2ซอง อีกสัก1ซองได้ไหมเพื่อน โอเคมาไม่ได้นะครับก็อย่างก็ตัวดอกนี้คือเน้นๆเลยนะ เต็มระบบนะฮะ ได้มา 1,223 นะทุกคนนะรางวัลซูเปอร์เมกานะ โอ้โหแล้ว bet 20นะได้กำไรมา 3,000 แล้วนะตอนนี้ เอา bet 60ไหม น่าจะไหว40ก่อนแล้วกันนะ30รอบไปเลย เข้าฟรีหรือเปล่าโทโบดูหน่อย โบเข้าไป ไหลปุยลุยไป ไหลปุยลุยไป มีวายมาด้วย เรียบร้อยครับ620นะ เน้นๆนะได้มา830ทุกคน สำหรับคนที่กำลังมองหาเว็บที่เล่นนะบางก็แนะนำเลยนะฝากถอนนี่ขั้นต่ำไม่ต้องนำเทินนะที่สำคัญเล่นได้ถอนได้แน่นอน เกมเดียวกันที่การลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเคแล้ววายมาแบบนี้ คูณ5คูณ5อยู่ไม่ไกลเพื่อน อยู่ไม่ไกลได้ใช้ด้วยสวยๆงามๆแต่ว่าที่สำคัญนะครับ อยากได้โบนัสสักหนึ่งรอบ <laughs> อยากเข้าฟรีนะ อยากได้ตัวคูณแบบแน่นๆนะทุกคนได้มา838นะครับ แต่ว่านี้ไม่ได้เข้าฟรีนะก็ได้กำไรอยู่นะ โอเคโบนัสมาหนึ่ง ไม่ได้ใช้แหละ โอ้โหเต็มกระดาน เต็มกระดาน คำนวณดีนะทุกคนนะขนาดไม่เข้าฟรีนะ โอเคก้อนใหญ่ก้อนโตแจกกันมาอีกแล้วนะครับ โอ้โหต้นไม้วันนี้นะ หลุดเรทนะทุกคนนะหลุดเรทจริงๆ ข้างนอกนี้แตกไป2,400แล้วนะทุกคน ตอนนี้ได้กำไรมาที่ 6,000 แล้วนะครับ เริ่มต้นกับทุน 1,000 เท่านั้นนะ สำหรับคนที่ขอเกมนี้เข้ามาบางก็จัดให้แล้วนะก็เข้ามารับชมคอมเมนต์กันด้วยนะ ช่วยกันเป็นหนึ่งกำลังใจนะ สวยๆงามๆ โอ้โหแล้วมารัวๆทุกคน 2,000 อีกแล้ว 2,016 นะ โบะเข้าไป เฮ้ย30 รอบนะเพื่อนไม่มีโบนัสเลยเหรอวันนี้ โอ้โหไม่มีไม่เป็นไรครับดอกนี้เน้นๆ โอ้โหคอมโบดีที่แตกมาทุกรอบนะทุกคนนะ ได้มาอีก 1,114 นะครับ ยาวๆปิดสียาวๆนะ ติดรัวๆโบะเข้าไปโบะเข้าไปโอ้โห scatter โบนัส2 ซองนะเมื่อกี้นะเห็นแบบๆนะ โอ้โห มาแบบไม่ให้ทันตั้งตัวนะโบ๊ะเดียวลงเลยนะอ่ะ ไปเลยทุกคนไม่รอช้านะครับ ฟีเจอร์มันจะมีซองสีทองกับซองสีแดงนะครับซองสีแดง3ซองจะรวมกันเป็นซองสีทองนะครับ ส่วนเรื่องตัวคูณนี้ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะทุกคนนะเกมนี้นะเน้นๆอยู่แล้ว ขอแค่อ่างเปาสีทองเท่านั้น โบ๊ะสีแดงมาก่อนก็ได้ครับ ถ้าเกิดมันคำนวณ1ครั้งนะมันจะ reset ตรงนี้นะทุกคนนะถ้าเกิดตรงนี้ไม่คำนวณ3ครบ3ครั้งนะก็คือจบเกมนะครับ ง่ายๆง่ายๆ แต่ต้องติดเพื่อนดอกสุดท้าย มาอยู่ สีซองเอ้ยสีทองไปสีซองซะแล้ว <laughs> ซองสีแดงอีกหนึ่งซองจะกลายเป็นสีทองเพื่อน มาเถอะเพื่อน มาเถอะเพื่อน โอเค เราได้ โอ้โหเรียบร้อย โอ้โหกว่าจะเข้าพอเข้าที คูณ27เนี่ยเพื่อน โอเคได้มา1,080นะครับ โอเค ก็เข้าสมใจแล้วทุกคนวันนี้ก็ได้กำไรมาที่10,700นะครับเริ่มต้นกับทุน1,000นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ ตามช่วงเวลานะสำหรับใครที่อยากได้ตารางของ VP ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ คนที่ขอเกมนี้เข้ามาบางจัดให้แล้วนะก็ช่วยมาคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากให้บางรีวิวเกมไหนก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปได้เลยนะวันนี้บางก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ